สวัสดีค่ะคิดถึงคิดถึงคิดถึงวันนี้นะคะพี่อีฟก็กลับมาประจำณที่เดิมแล้วนะคะหลังจากห่างหายไปหลายวันเนื่องจากภารกิจติดพันเยอะมากมันใกล้สิ้นปีแล้วก็ต้องไปเคลียร์งานใช่ไหมมีน้องๆนะคะคอมเมนต์เข้ามาให้พี่อีฟเนี่ยทำการทดลองที่เรียกว่ามนุษย์หรือว่าคนเรานี่แหละแบบเหมือนพี่อีฟเนี่ย <laughs> จะไม่สามารถพับครึ่งกระดาษได้เกิน7 ครั้งเดี๋ยววันนี้นะคะพี่อีฟจะพาน้องๆนะคะไปทำการทดลองนี้แต่ว่าก่อนอื่นนะดูคลิปวิดีโอนี้อย่างเดียวมันไม่สนุกนะคะต้องกดไลค์ด้วยและที่สำคัญไปเตรียมกระดาษมาพับพร้อมพี่อีฟเลยค่ะมาดูกันว่าจะพับครึ่งได้ไม่เกิน7ชั้นจริงไหม ไม่น่าจะจริงนะโอ้ยมีแรงเว้ยมีแรงนะเว้ยมีกล้ามนะเนี่ย ไปพับกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะพี่อีฟก็ได้เตรียมกระดาษมีกระดาษทิชชู่ใบปลิวทั่วไปนะคะบิลนะคะบิลจากโลตัสนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระดาษ A4 นะคะเรามาเริ่มกันที่กระดาษ A4 กันก่อนเลยน้องๆนะคะที่อยู่ทางบ้านก็เตรียมกระดาษพับพร้อมกับพี่อีฟเลยนะคะนี่ทบที่1 2ชิวๆ3 4 4ชั้นแล้วอุ้ย เริ่มแข็งแล้วค่ะน้องๆชั้นที่5แล้วนะ แล้วก็ชั้นที่6เอ้ย ชั้นที่7นี่ชั้นที่6ค่ะนี่มันแข็งโป๊กเลย ชั้นที่7เอ้ย
Oh baby.
ตรงนี้นะพี่จะหักตรงนี้ เอ้ยชั้นที่7พี่ไม่สามารถที่จะ มันแข็งมากค่ะน้องๆหักได้ค่ะ โอเคกระดาษ A4 พับได้แค่6ครั้งนะคะต่อไปนะคะมาทำการทดลองจากใบเสร็จยาวๆแบบนี้จากห้างมาพับพร้อมกันเลยค่ะ1 2ทบแล้วค่ะ3ทบแล้วพับครึ่งครั้งที่4แล้วค่ะครั้งที่5เอาครั้งแบบไหนดี เอาแบบนี้แล้วกันครั้งที่5เนาะครั้งที่5แล้วนะ แล้วก็ครั้งที่6อุ้ยมันเริ่มแข็งแล้ว แล้วก็ครั้งที่7อุ้ย <laughs> นี่สังเกตนะพี่จะใช้นิ้วกดนะ1 2 3อุ้ยใบเสร็จรับเงินก็ไม่ได้นะเป็นกระดาษใบปลิวแบบนี้นะคะจากร้านอินเทอร์เน็ตนะมาพับพร้อมกันเลยค่ะ1 2 3 4 5เอาให้มันแบบแนบๆเผื่อว่ามันจะได้ขึ้น ครั้งที่6ค่ะได้แล้วแล้วก็ครั้งที่7เฮ้ยเอ้ย <laughs> ดูนะความแข็งของมัน1 2 3ไม่ได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นกระดาษทิชชู่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่ามันจะพับได้หรือเปล่าอาจจะได้นะเพราะมันนิ่ม
Okay.
ดึงมา1แผ่นชั้นที่1 2 ชั้นที่3ชั้นที่4แล้วชั้นที่5ค่ะ1 2 3นี่ใช้มือเดียวได้เลยเห็นปะชั้นที่6ก็ได้อ่ะ นี่แล้วชั้นที่7เฮ้ยชั้นที่7ได้เฮ้ยกระดาษทิชชู่ชั้นที่7ได้ค่ะน้องๆชั้นที่7ทำได้นะคะแต่ว่าเขาบอกว่าไม่สามารถพับครึ่งกระดาษเกิน7ชั้นอันนี้มันยังได้อยู่ใช่ไหม แล้วก็ต้องชั้นที่8ใช่ปะเพราะชั้นที่7มันยังได้ใช่ไหมชั้นที่8 1 2 3อุ้ย มันงอแบบอย่างเงี้ย เหมือนตัวด้วงได้แค่7ชั้นนะคะชั้นที่8นี่ถือว่าไม่สามารถพับเป็นชั้นได้นะเพราะว่ามันงอเหมือนตัวด้วงอะไรสักอย่าง <laughs> กระดาษ A4 กระดาษโบรชัวร์กระดาษใบเสร็จ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะกระดาษทิชชู่เนี่ยมันไม่สามารถพับได้นะเพราะว่ามันคลายตัวออกมามันได้แค่7ชั้นพี่อีฟทดลองแล้วก็เป็นความจริงค่ะคือไม่สามารถพับได้เกินมากกว่านี้แล้วเพราะว่ามันแข็งมากน้องๆที่พับกระดาษตามเมื่อกี้เนี่ยทำได้ไม่เกิน7ครั้งเหมือนพี่อีฟไหมอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย